ก็จะขอขยายความว่าบุญ คำว่าบุญแปลว่าอะไรนะโยม คำว่าบุญเนี่ย เป็นภาษาบาลีไม่ใช่ภาษาไทยโยม มาจากคำว่าปุญญะ ซึ่ง รากของศัพท์เนี่ยแปลว่าชำระโยม บุญเป็นเครื่องชำระชำระอะไร ชำระ กายวาจาใจให้บริสุทธิ์แล้วก็สะอาดว่าโดยเหตุ ของบุญก็คือ การกระทำคำพูดหรือความนึกคิด ที่ไม่ประกอบด้วย โลภะ ความอยากได้โทสะ ความร้ายกาจและโมหะความลุ่มหลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำคำที่พูดเรื่องที่คิด ที่ประกอบด้วยเหตุทั้งสามประการนี้ เรียกว่าเป็นบุญ ส่วนว่าโดยผล บุญคือความสุขบุญคือความสุขมีพระพุทธภาษิต ตรัสไว้ ว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายอย่ากลัวบุญเลย เพราะคำว่าบุญคำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าชอบใจเพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกท่าน หรือทุกชีวิตเนี่ยจำเป็นต้องปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าเทวดา ก็แล้วแต่ทุกชีวิต จำต้องปรารถนาบุญกุศล พระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่าศึกษาบุคคลพึงศึกษาบุญซึ่ง มีผลแผ่ไพศาลมีความสุขเป็นกำไรเป็นพุทธภาษิตบทหนึ่งบุญเนี่ยมีผลแผ่ไพศาล และมีความสุขเป็นกำไรมีผลแผ่ไพศาลหมายความว่าให้ผลสืบเนื่องไปยาวนาน